อยากเป็นเจ้าของกิจการที่ดี หรืออยากเป็นผู้บริหารอยากเป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นทำอย่างไรนะครับ ก็มีคนมาถามโค้ชขาโค้ชขาได้ข่าวว่าโค้ชเนี่ยนะฮะเป็นผู้บริหารตั้งแต่อายุ 20 กว่าอายุน้อยๆเลย แล้วจนปัจจุบันนี้ก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาเนี่ยโค้ชมีเขาเรียกว่าเคล็ดลับอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตก้าวหน้านะครับหรือว่าเติบโตได้ตลอดเวลานะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่งหลายๆคนนะครับอยากรู้เคล็ดลับว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากก้าวหน้าจะต้องทำอย่างไรนะครับหลายๆคนตอนนี้อยู่ในองค์กรอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการเอ๊ะทำไมเราทำงานหนักจังเลยทำไมเจ้านายต้องมาบ่นต้องนู่นนี่นั่นอยากจะเจอเจ้านายดีๆอยากจะเป็นเจ้าขององค์กรที่ประสบความสำเร็จนะครับขอบอกเลยว่าทุกอย่างที่น้องๆเจอนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าเรื่องนี้แหละครับก็คือเรื่องของชีวิตจริงแต่ถ้าเราอยากจะก้าวหน้านะครับอย่างรวดเร็วหรือว่าเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการที่ดีมันต้องเริ่มต้นจากตัวเราเนี่ยฮะต้องปรับตัวเองก่อนข้อแรกเลยถ้าอยากมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน 1 ต้องเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนครับคนไทยเนี่ยชอบคนที่ยิ้มก่อนทักก่อนมืออ่อนปากหวานคนไทยผู้ใหญ่นะครับเขาไม่ชอบคนก้าวร้าวพูดจาหยาบคายหรือว่าไม่มีสัมมาคารวะเนาะแปลว่าจะเข้าบ้านใครต้องก้มหัวก้มหน้านิดนึงนะครับเพื่อให้เกียรติเขารับรองการเดินทางเนี่ยสบายแน่นอนข้อแรกเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนข้อ2นะครับเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลานะครับหลวงวิจิตรวาทการนะครับกับนโปเลียนฮิลจะบอกเสมอว่าเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้งานที่เหนือกว่าเรา2ตำแหน่งเพื่อถ้าเผื่อมีโอกาสมาถึงเราจะมีความรู้มากพอที่จะได้การปรับตำแหน่งขึ้นไปในการทำงานนั้นๆนะครับเรียนรู้ตลอดเวลาเรียนรู้มากกว่าตัวเอง2ตำแหน่งเสมอข้อ3นะครับขยันการทำงานมากกว่าเงินเดือนหรือทำงานตามเกินความคาดหมายจากคนที่เขาว่าจ้างเพราะว่าถ้าเผื่อนิสัยการทำงานเกินความคาดหมายเกินเงินเดือนเนี่ยลองคิดนะครับถ้าเราเป็นหัวหน้างานเรามีลูกน้องงั้นดีใจไหมถ้าเราเป็นนายจ้างเราดีใจไหมแปลว่านิสัยนี้นะครับก็จะทำให้เข้าตากรรมการแล้วก็จะทำให้เราสามารถมีคุณสมบัติในการปรับตำแหน่งมากกว่าคนอื่นนะครับต่อมานะครับก็คือข้อที่4นะครับก็คือปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับอย่ามั่นใจตัวเองจนที่ไม่รู้จักจะปรับปรุงนะครับถ้าเผื่อมีคนตำหนิผิดพลาดต้องรู้จักขอโทษแล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้นะครับข้อสุดท้ายนะครับเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์นะครับต่อให้คุณเก่งขนาดไหนถ้าคุณเป็นคนไม่ดีแล้วเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับองค์กรจับได้คุณก็จะต้องออกจากองค์กรนั้นอย่างแน่นอนอย่าลืมนะครับอยากก้าวหน้าในงานให้ทำ5ข้อที่โค้ชเค้กบอกนะครับทำง่ายๆแบบนี้คุณก้าวหน้าในงานได้อย่างแน่นอนนะครับ